ชื่ออะไรอะครับ ไมค์อะครับ
ขอบคุณนะคะที่ตาย
ไปแล้วเหรอ ครับนี่ก็เป็นครอบครัวกันนะครับญาติๆครับ นี่แม่นะครับ <laughs> ญาติๆครับ ครับมาเชียร์กันครับ
วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ งาน Play Fest ใช่ แล้ววันนี้นะคะก็มีกิจกรรมอะไรมากมายเลยวันนี้เราก็เตรียมเงินมาเต็มกระเป๋าเลยที่จะมาเที่ยวเล่นกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานมีอะไรบ้างตามพวกเราไป
บรรยากาศเลยครับ
ไป go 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 go
ต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ถามใจดีๆตกหลุมรักฉันที่ไหน เล่นมาบน
ครับก็นอกจากนะครับงาน Play Fest นี้นะครับจะมีศิลปินนะครับมา เล่นโชว์ทุกคนดูนะครับ ก็ยังมี บูธขายของมากมายนะครับรวมถึงร้านกิจกรรมด้านหน้าด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ
มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไว้ฉันนะบ๊ายบาย
ส่วนช่วงแรกนะครับก็จะเป็น บูธขายของนะครับ แล้วก็จะมีคอสเพลย์นะครับเอาไว้ให้ทุกคนนะครับ คนที่เล่นมาถ่ายรูปกันครับผม
ตอนนี้นะครับพี่ป๋อมแปมก็เริ่มจะอยากมีส่วนร่วมบ้างแล้วนะฮะ แว่นซองครับซอง นี่
ไหนเนี่ย นี่ดีกว่า
มาได้แล้ว
ได้ของแล้ว
มาร้านแรกนะคะออฟก็ได้ของแล้วค่ะ เป็นแว่นตาอีกอันหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็ใส่ไปอันหนึ่งนี่ค่ะนี่ค่ะ
ขอโทษนะครับ คือสำหรับแบงค์นะครับ มางานแบบเนี้ยคือเราจะไม่พกเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอเขาว่าเราจะช่วยเขาขาย ไม่คิดค่าจ้าง ขอเป็นของแทนแล้ว
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ของมาเล็กๆน้อยๆแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าไป go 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 ตอนนี้นะซุ้มนี้อะไรอ่ะ อ๋อถ่ายรูปครับ Play Post นะฮะเดี๋ยวเราจะส่งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งกำลังโดนถ่ายอยู่ เขาต้อง ครับ เดี๋ยว อะไรนะครับให้เลือกคำก่อนเหรอ
ใช่แล้วก็ไปถ่าย
โอ้แม่เจ้าแล้วผมก็เอาไปถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแบบนี้เหรอ อ่ะ เลือกแล้วครับอุ๋งอิ๋งได้คำว่า
OMG
Oh my god มาเดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บนึงนะฮะ ผมไม่รอเพื่อนเลยครับ พี่แบงค์เลือกคำว่าอะไรครับ
หมูชึกชึก
หมูชึกชึกเหลือน้องการครับน้องการเลือกคำอยู่นะฮะน้องการเลือกคำว่า
อยากได้ชึกชึกกว่าพี่แบงค์เอา
น้องการเลือกคำใหม่นะฮะ เลือกคำว่า ว้าว ว้าว อุ๋งอิ๋งนะฮะอุ๋งอิ๋ง คืออันนี้เนี่ยนะฮะถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยรูปใครเนี่ยโดนใจนะฮะเขามีของรางวัลแจกตอนเย็น
คือเขาจะมีโหวตทาง www อะไรสักอย่างนึงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่พี่
คนเนี่ยเข้ามาโหวตกันเอาไม่ได้
ไม่ใช่งานมีวันนี้ตอนนี้เราจะมาถ่ายรูปกัน ไม่ได้ถ่ายรูปกันคนเดียวถ่ายรูปทั้งหมด เอาตอนนี้นะฮะรูปก็กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ น้องกันกำลังเบิ่งอยู่นะฮะโชว์หน่อยครับ
เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ
แล้วทำไมพี่แบงค์เป็นอย่างนั้นครับ
คือมันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดนึงนะครับมาหมูมันฉึกๆไงมันฉึกๆแล้วมันก็จะกำลังจะร่วงนะฮะก็เลยออกภาพออกมาเป็นแบบ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของภาพนะครับเดี๋ยวรูปนี้นะครับเราจะไปเป็น ของขวัญให้กับแฟนเพลงในรายการของเรานะครับเดี๋ยวติดตามว่าใครจะได้รูปนี้ไปนะครับผม กับเท็มโป-โป้ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในบูธของคอสเพลย์นะครับเป็นการที่แต่งตัวเลียนแบบ การ์ตูนนะฮะ
นี่อันนี้หุ่นพี่แบงค์นะฮะอยากอะไรเนี่ยอยากให้ดูแลอย่างไรเรียกใช้บริการได้เลย10 บาทถือร่ม5 นาที10 บาทถือของ5 นาที10 บาทถ่ายรูปด้วยหนึ่งรูป10 บาทช่วยต่อแถวได้นะเอ้ยไปต่อโดนัทที่เขากำลังดังๆได้ไหม20 บาทแล้วแต่คำขอ5 นาที นี่ครับ หุ่นพี่แบงค์ ทำอะไรก็ได้นะฮะ5 นาที
Yes!
ตอนนี้อยู่ในซุ้มของ GTS นะคะ ในซุ้มก็จะมีขายพวก เสื้อของทางค่ายเขา แล้วก็มีของที่ระลึกจากหนังภาพยนตร์ต่างๆอะค่ะ
ไปดู
มาดูมาดู
ไม่มีอะไรจะขายแล้วอ่ะ ชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วค่ะ เสื้อกวนมึนโฮเนี่ยพี่ มากขายดีมาก
ยินดีด้วยยินดีด้วย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้
เขาบอกชั่วโมงเดียว
แล้วก็ทางบูธก็จะมอบของที่ระลึกให้กับเรานะฮะ
ครับเสื้อของ GTS นะครับหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อของ GMMTV บ้างนะครับ มีเยอะแยะเลยครับ
เพราะว่ามีทุกรายการ
มีทุกรายการเลยนะ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้
GMMTV นะครับทางเราก็ขายเสื้อทุกรายการในนี้เลยนะครับ ใครอยากได้ก็สามารถมาติดต่อทางนี้ได้นะครับ ใช่ครับ ครับตัว 190 นะครับ
ครับผม
เอ้า190 190
ฟังทางนี้นะพวกเธอสี่คน ใครขายเสื้อได้ก่อน สัปดาห์ต่อไปจะได้ร้องเพลงง่าย ใครที่ขายได้คนสุดท้าย จะได้เพลงที่ไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรน้องน้องอย่าไปกดดัน